ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญนะครับ10 บาทนะครับ เหรียญ10 บาทวันนี้ที่นำมารีวิวนะครับก็เป็นเหรียญ10 บาทของปีพ.ศ. 2500นะครับ41ก็ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมยังไม่ได้รีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะหายากด้วยนะครับก็ ในเรื่องของจำนวนการผลิตก็น้อยนะครับก็ประมาณสัก 900,000 กว่าเหรียญเองนะครับ ก็เลยได้นำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆให้รับชมรับทราบนะครับว่าเหรียญ10 บาทนี้นะครับข้อมูลเป็นอย่างไรหรือว่า ในเรื่องของจำนวนการผลิตหรือว่าราคาซื้อขายกันนะครับหรือว่า ขนาดความหนาของเหรียญหรือว่า ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ทีนี้เหรียญนี้ที่ผมได้มานะครับก็คือ ไป ขอแลกเปลี่ยนหรือว่า ซื้อกับเพื่อนมานะครับที่เพื่อนเขาก็ได้สะสมมานานแล้วล่ะนะครับก็ จะมีอยู่ประมาณเหรียญ2เหรียญอย่างนี้ก็แบ่งปันกันมานะครับผมก็ซื้อมาในราคาที่ ก็ไม่ได้มากมายอะไรนักนะครับก็ประมาณสัก 2,000 บาทนะครับต่อเหรียญนะครับก็เลยนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับว่า เหรียญ10 บาท ที่เรารีวิวกันแล้วก็ซื้อขายกันอยู่นี้นะครับไม่ใช่ว่าราคามันจะ ถูกนะครับราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับ แล้วก็การรีวิวก็เป็นการนำเสนอในข้อมูลที่ความเป็นจริงนะครับ ก็เลยนำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ครับเหรียญ10 บาทนะครับ2 สีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2500 นะครับ41นะครับวัดอรุณวนารามนะครับลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษัตริย์โลหะ2สีนะครับสีขาวและสีทองนะครับราคา10 บาทนะครับตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้ดูเป็นเฟืองจักรนะครับตามคอนเซปต์นะครับ ครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ26 มิลนะครับ ขนาดความหนาของเหรียญก็ 3.9 มิลนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูลวดลายด้านหน้า ของเหรียญกันนะครับว่าลวดลายด้านหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับ ด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรามหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่อง บรมขัตติยาราชนะครับปูติตาภรณ์นะครับสรองพระองค์คลุยนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ ครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวกลับไปดูด้านหลังกันนะครับ ครับเนี่ยด้านหลังมีความสวยงามมากนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ มันหาไม่ได้จริงๆครับก็ จนได้ไปขอซื้อกับเพื่อนๆ เขาก็ให้มา1เหรียญนะครับ ก็คงต้องเก็บรักษาอย่างดีแล้วครับ ด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมี รูปพระปรางนะครับวัดอรุณวนารามนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนมีอัครเบศนะครับซึ่งมีข้อความหมายบอกว่า10 บาทนะครับก็คืออยู่4จุดแล้ว3จุดเนี่ยจะเป็นในลักษณะสามเหลี่ยมนะครับรูปสามเหลี่ยมนะครับ ครับ เบื้องล่างมีข้อความบอกว่า10บาทไทย และ10บาทอาราบิกนะครับโดยมีคำว่าบาทนะครับขั้นระหว่างตรงกลางบอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ ครับทีนี้เรามาดูด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ด้านซ้ายมีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2500นะครับ41นะครับ วันที่ประกาศใช้นะครับเป็นวันที่13กันยายนปีพ.ศ. 2531นะครับ ครับทีนี้ เรามาดูในเรื่องของจำนวนการผลิตนะครับแล้วก็ น้ำหนักของเหรียญว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ราคานะครับ เพราะว่าที่ราคาที่ผมเกิดมาก็ 2,000 บาทแล้วครับเพราะว่าผมซื้อมาเองนะครับกับเพื่อนอันนี้คือ ขนาดไปขอแลกเปลี่ยนแล้วนะครับยังขายให้ผมขนาดนี้นะครับก็ถือว่า เหรียญค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่ว่าราคามันจะอยู่คงที่เปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าใครไม่มีมันก็ต้องจำเป็นต้องซื้อครับเพราะ คนเรามันชอบนะครับ ครับทีนี้มาดูจำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญปีพ.ศ. 2500นะครับ41นี้ก็อยู่ที่ 980,000 เหรียญนะครับ ครับทีนี้เรามาดู ในราคากันนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยติดอันดับนะครับอันดับที่3เลยนะครับ ของปีพ.ศ. 2500นะครับ41เนี่ยติดอันดับ3นะครับ ครับเหรียญนี้นะครับ ในราคานะครับที่ผมซื้อมาอยู่แล้วก็ 2,000 บาทนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของน้ำหนักของเหรียญนี้นะครับว่าน้ำหนักของเหรียญนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ ข้อมูลต่างๆนะครับครับน้ำหนักของเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ ผมได้สรรหาหรือว่านำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันว่า เหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับแล้วก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่ง ที่ทุกท่าน น่าจะ หาซื้อเก็บไว้บ้างนะครับเพราะว่า ถ้าบอกว่าผลิตออกมาเยอะ ก็ลองหาดูก็แล้วกันนะครับแต่ผมหามาแล้ว วิ่งไปต่างจังหวัดผมก็วิ่งนะครับวิ่ง เขตปริมณฑลเนี่ยผมก็วิ่งหมดนะครับ ในลักษณะของการ หาซื้อของแล้วก็คล้ายๆกับว่าแลกเหรียญมานะครับแต่มันก็ไม่ค่อยมีนะครับก็ ต้องอาศัย คนที่เขาเก็บสะสมมาก่อนแล้วก็ไปขอซื้อเขามานะครับ ครับก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ ที่นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมแล้วก็ได้รับรู้ว่าเหรียญนี้ ความเป็นมาอย่างไรนะครับแล้วก็การซื้อขายของเหรียญนี้มีราคามากน้อยขนาดไหนนะครับครับก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหาเหรียญหรือว่าหาข้อมูลต่างๆนะครับนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับสวัสดีครับ